A jolt and then you'll die.
ครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่นายไข่นุย Channel นะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาสอนรีเกมถังซานนะครับผมอ่ามารีเกมถังซานแบบหลายๆจอกันนะครับเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมที่ผมกำลังเล่นอยู่เนี่ยผมกดแค่จอเดียวแต่ว่าผมสามารถแบบว่าทำให้ที่เหลือจอของผมเนี่ยจอที่เหลือของผมเนี่ยไปได้ด้วยนะครับเห็นไหมกดข้ามแค่จอเดียวจออื่นก็ไปด้วยเลยนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผมว่าเราจะทำยังไงนะเออถ้าเกิดเราอยากทำเหมือนผมเนี่ยจะทำยังไงมีวิธีการยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับผมสำหรับคนที่กำลังหาร้านเติมเกม Seven Knights สองหรือเกมอื่นๆนะครับผมผมขอแนะนำร้าน OverTopup เลยถูกกว่าเติมเองแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถ add Line หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปไปได้เลยนะครับขอบคุณครับสำหรับผมเนี่ยผมจะใช้ตัว แอล ดี Player นะครับเพื่อนๆสามารถโหลด แอล ดี Player ได้ตามหน้าเว็บเลยนะครับผม search Google ได้เลยเนาะอ่าเข้ามาตรงที่ แอล ดี Multiplayer ตรงนี้นะครับผมอ่าแนะนำให้กดตรงนี้เลยนะขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะสร้างก่อนนะอ่าสร้างเป็นตัวใหม่ขึ้นมานะครับผมอ่าตรงนี้เลยนะกดสร้าง Emulator นะครับผมไม่ต้องคัดลอกหรือว่าคัดลอกหรือว่าโคลนใดๆทั้งสิ้นนะแนะนำให้กดสร้างนะครับเพราะผมลองคัดลอกดูแล้วไม่ได้นะครับผมต้องกดสร้างใหม่เท่านั้นนะสร้างใหม่มาอ่าสมมุติอ่าของผมนี่ตัวแรกเป็นตัวเจ็ดนะครับอืมตัวแรกเป็นตัวเจ็ดตัวนี้เนาะสร้างมาเท่าที่เราต้องการที่จำนวนที่จอที่เราจะรีนะอย่างเช่นผมจะรีทั้งหมดสี่จอผมก็สร้างทั้งหมดสี่จอนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ โอเคทีนี้อ่าแนะนำให้ปรับตรงนี้ My Setting นิดนึงนะครับกดฟันเฟืองตรงนี้นิดนึงเนาะอ่ะกดฟันเฟืองตรงนี้ปรับเป็นขั้นต่ำเลยนะครับเก้าร้อยหกสิบคูณห้าร้อยสี่สิบนะครับ ซี พี ยู เนี่ยแนะนำเป็นสี่ core แล้วก็แรมสี่กิกนี่แหละครับผมเพราะว่าผมลองปรับแรมน้อยๆแล้วซึ่งเกมไม่แนะนำให้เข้านะเกมไม่ให้เข้าเกมนะครับอ่าแนะนำเป็นสี่กับสี่ตรงนี้เลยนะครับกดบันทึกตั้งค่านะครับโอเค ทุกอันเลยนะครับเราจะปรับเป็นเก้าร้อยหกสิบคูณห้าร้อยสี่สิบนะครับ อ่าตรงนี้นะครับกด setting ตรงนี้เนาะอ่าหลังจากนั้นเรากดเริ่มได้เลยนะครับ โอเคครับผมหลังจากเพื่อนๆเปิดจอทั้งหมดสี่จอแล้วนะครับอ่าขั้นตอนต่อไปเนี่ยให้เข้าลิงก์ที่ผมแปะไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมหรือไม่ก็ไปโหลดจากแฟนเพจของ Facebook อ่าถังซานได้เลยนะครับผมอ่าจะได้เพื่อนๆจะได้เป็นไฟล์ APK แบบนี้มานะเพื่อนๆนะ นี่จะได้เป็นไฟล์ APK แบบนี้มาเพื่อนๆลากไปติดตั้งทุกอันของอันนี้เลยนะครับผมอ่าไปติดตั้งทุกอันนะอ่าอันแรกก่อนนะครับเนี่ยเดี๋ยวรอให้มันติดตั้งเสร็จนะ ถ้าติดตั้งเสร็จจะมีไอคอนโผล่มานะครับผม อ่าเนี่ยเห็นไหมแบบนี้คือติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับอ่าอันที่สองเหมือนกันนะครับ อันที่สามครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับผม ขั้นตอนนี้ ต้องทำทีละอันแบบนี้นะห้ามโคลนเด็ดขาดนะครับผมถ้าเกิดว่าเราโคลนแล้วเนี่ยเราจะเขาเรียกว่าเราจะใช้ไอ้บัญชี guest ด้วยกันนะครับผมซึ่งมันใช้ไม่ได้นะต้องทำแบบผมเท่านั้นนะครับผมเพราะผมลองโคลนมาแล้วโคลนนี้ไม่ได้ผลนะครับอืมอ่ะโอเคครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเข้าเกมได้เลยนะอ่าอาจจะมีการโหลดแพทข้างในนิดหน่อยนะครับผมอืมเข้าทีละอันก็ได้หรือว่าจะเข้าพร้อมกันก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าคอมเพื่อนๆแรงเนาะอืม ตรงนี้เดี๋ยวกดบัญชีเยี่ยมชมตรงนี้ได้เลยนะครับผมเป็นบัญชี guest นะเพราะเรายังไม่จำเป็นต้องผูกบัญชีนะครับเพราะว่าเรายังไม่รู้เลยว่า ไอ ดี เนี่ยเราได้ตัวดีหรือเปล่าถูกไหมครับอืม หลังจากนั้นเลือกเซิร์ฟนะครับเลือกเซิร์ฟที่เพื่อนๆต้องการนะครับ อ่าอย่างเช่นเนี่ยเอาสมมุติผมเอาผมอยู่เซิร์ฟเก้าแล้วกันนะครับผมสมมุติผมอยู่เซิร์ฟเก้าเนาะ กดเริ่มเกมตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่เหมือนกันนะครับผมสมมติผมรีเซิร์ฟเก้าแล้วกันนะ กดเริ่มเกมได้เลย โอเคครับผมลดจำนวนจอนิดนึงนะครับผม <laughs> นี่เครื่องมันกระตุกครับ <laughs> อัดไปด้วยโอเคอ่ะทีนี้สมมุติว่าเป็นสามจอแล้วกันนะอ่ะตรงนี้สามจอนะครับหลังจากมันอยู่หน้าเดียวกันทั้งสามจอแล้วนะครับผมวิธีการควบคุมแค่จอเดียวให้กดไปทั้งสามจอเลยก็คืออ่ะเพื่อนๆมาเห็นสามเหลี่ยมตรงนี้ไหมครับอ่าฟังก์ชันเพิ่มเติมตรงนี้นะครับแล้วก็ไปหาคำว่าตรงนี้นะครับการประสานงานนะอ่าตรงนี้เลยกดการประสานงานนะกดแค่จอเดียวนะครับจอหลักของเรานะอ่าตรงนี้เลยนะฮะ พอกดแล้วเนี่ยมันจะมีเมนูให้เราเลือกนะครับผมคือให้เราทำการประสานงานกับอันไหนบ้างนะครับตรงนี้ผมจะทำการซิงค์อันแปดนะครับคือหมายเลขแปดคืออันนี้กันขวานะครับกับอันซ้ายล่างนะครับผมอันแปดกับเก้านะครับกดเริ่มการซิงค์ตรงนี้เลยนะครับผมอ่าเริ่มการซิงค์เพื่อนๆจะเห็นข้างบนตรงนี้เหมือนคล้ายๆเป็นรูปอัดนะแต่มันเขียนว่ากำลังประสานงานตรงนี้อ่ะเพื่อนๆสามารถอ่ะเวลากดนะครับกดแค่จอเดียวแต่อีกสองจอเนี่ยคือไปด้วยกันเลยนะครับอันนี้คือเราจะไม่เสียเวลานะครับเราจะรีไปได้ทีละสามจอหรือว่าสี่จอหรือว่าเท่าที่เพื่อนๆไหวนะคอมเพื่อนๆไหวอะครับอ่าเนี่ยกด skill ปกติเลยนะครับเห็นไหมมันจะไปทั้งหมดเลยสามจอพร้อมกันนะครับวิธีนี้คือเป็นวิธีที่แบบดีมากๆเลยนะครับผมเห็นไหม กดทีเดียวไปสามจอนะครับคือจะประหยัดเวลาไปได้เยอะนะฮะดีกว่ามานั่งรีทีละจอทีละจอมือถือทีละเครื่องเนี่ยกดกันเหนื่อยนะครับอ๋อบอกตรงว่าเหนื่อยจริงๆนะครับ เออต่อให้บอกว่าตอนหลังมันมี auto ก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับเพราะว่ากดกันหลายจอไงเออแล้วยิ่งคอมเพื่อนๆที่แบบว่าสเปคสูงๆหน่อยนะผมว่านะเออหกจอเจ็ดจอแปดจอได้เลยนะครับผมซึ่งในวันแรกเนี่ยแน่แน่นอนว่าตัวละครเนี่ยราคาดีแน่นอนนะครับผมอ่ะเห็นไหมกดครั้งหนึ่งก็ไปเลยนะครับหลายจอ นี่ นี่ก็กดไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่าอ่าเป็นยังไงนะผมลองไปดูคลิปย้อนหลังนะครับก่อนหน้านี้ที่ผมทำไว้เนี่ยใช้วิธีเดียวกันนะแต่วิธีนี้เนี่ยจะใช้ในกรณีที่เพื่อนๆทำทีละหลายจอนะเออแต่เทคนิคการรีเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับแต่คลิปนี้จะบอกแค่ว่าอ่าเพื่อนๆจะทำหลายจอยังไงนะครับ นี่เห็นไหมกด skip ข้ามได้ปกติเลยนะและเรากดแค่จอเดียวนะฮะโคตรดีดีมากๆเลยนะครับฟังก์ชันนี้นะ อ่าสำหรับโปรแกรมอื่นนี่ผมไม่ชัวร์นะครับแต่ว่า แอล ดี Player มันทำแบบนี้นะครับ อืมเนี่ยกด skip ข้ามได้ปกติเลยเห็นไหมแต่ว่าพยายามอย่ากดเร็วเกินไปนะถ้ากดเร็วเกินไปอย่างเงี้ยบางทีแบบหน้าจออีกจอนึงโหลดไม่ทันอย่างงี้ก็งานเข้าเหมือนกันนะอ่ารอพยายามรอให้จอมันนิ่งก่อนนะครับแล้วค่อยกดเนี่ยเห็นไหมกดส่ง quest นี่เห็นไหมรอจอมันนิ่งก่อนแล้วค่อยกดอืม ประมาณนี้เลยนะครับเห็นไหม กดได้เลยกดแค่จอเดียวไปหมดเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมดีมากดีมาก โอ้โห ฟินมากๆเลยนะครับผม ไม่ต้องมากดหลายๆมือเป็นโอ้โหเป็นหลายพันนิ้วเป็นทศกัณฐ์เลยนะครับ กดอันเดียวเลย นี่ โอเคครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมวิธีการรีหลายจอก็ประมาณนี้เลยนะอ่าทบทวนก็ตอนแรกก็เล่นให้ถึงด่าน หนึ่งขีดหก นะครับจะได้สิบโลแรกแล้วก็เล่นต่อไปถึงด่าน สองขีดสอง ก็จะได้สิบโลถัดไปนะครับทำอย่างนี้วนไปเรื่อยๆนะครับผมถ้าเกิดได้ตัวที่ไม่ต้องการก็รีใหม่ครับผมลบเกมแล้วก็ลงใหม่นะใช้เวลาไม่นานนะครับไม่นานผมว่าน่าจะง่ายกว่าการสมัครเมลด้วยซ้ำนะครับแล้วก็เวลาเราทำการซื้อขายเนี่ยจะง่ายกว่าปกติด้วยนะถ้าเกิดเราทำใช้วิธีนี้นะครับผมเพราะบัญชีมันเป็นบัญชี guest ไงโอเคถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็รบกวนคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม